ศีลสมาธิปัญญาทั้งหมดแปดข้อแปดองค์ด้วยกันจะต้องถูกติดตั้งไว้ที่ในหทัยวัตถุของตัวเรานะครับ นี่คือที่อยู่ของมรรคองค์แปดหรือว่าศีลสมาธิปัญญาที่จะต้องถูกติดตั้งไว้อย่างมั่นคงที่ในหทัยวัตถุครับ เริ่มต้นจากการติดตั้งไว้ที่ในความเป็นปุถุชนก่อน แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในเบื้องปลายท้ายที่สุดแล้ว มรรคองค์แปดที่ตรงนี้ก็ยังอยู่ครบบริบูรณ์ครับ ถึงแม้ว่าวิรตีสามจะหายไปจากเจตสิก วิรตีสามจะหายไปจากกลุ่มของกุศลเจตสิกแล้วก็ตาม แต่มรรคองค์แปดยังอยู่ครบบริบูรณ์ครับ ไม่ได้หายไปไหน แล้วสุทธมโนทวารวิถีที่ตรงนี้แหละครับก็คือมหากิริยาจิตหรือที่เรียกว่าเป็นจิตของพระอรหันต์นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจดวงนี้คือหัวใจของพระอรหันต์ นั่นหมายถึงว่าโลภะโทสะโมหะจะไม่มีเกิดขึ้นที่ทางทวารตาหูจมูกลิ้นกายนะครับ ที่ปัญจทวารที่ตรงนี้จะไม่มีคำว่าโลภะโทสะโมหะมาเกิดขึ้นอีกได้เลย รวมทั้งที่ตรงนี้นะครับ ที่นี่ก็จะไม่มีคำว่าโลภะโทสะโมหะมาเป็นองค์ประกอบของกายกรรมวจีกรรมหรือว่ามโนกรรมอีกต่อไป ทวารทั้งสามที่ตรงนี้ก็จะเป็นทวารที่สะอาดบริสุทธิ์ปราศจากมลทินใดๆทั้งปวง นี่แหละครับก็คือความสำคัญของมรรคองค์แปดหรือว่าศีลสมาธิปัญญาที่จะต้องสร้างให้เกิดขึ้นตั้งแต่ในขั้นปุถุชนไปจนกระทั่งถึงความเป็นพระอรหันต์ มรรคองค์แปดก็ยังต้องมีอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์ ที่ตรงนี้แหละครับก็คือเส้นทางเดินของมรรคองค์แปด เริ่มต้นจากความเป็นปุถุชนที่จะต้องสร้างสติปัฏฐานสี่ให้เกิดขึ้นจนกระทั่งพัฒนาขึ้นมากลายเป็นมรรคองค์แปด ผ่านการตรัสรู้ชอบเข้าไปรู้แจ้งในอารมณ์ของพระนิพพานสี่ครั้งสี่รอบสี่หนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับ มรรคองค์แปดที่ตรงนี้ก็ไม่ได้หายไปไหนครับยังอยู่ครบบริบูรณ์ทั้งแปดข้อ ที่ตรงนี้ล่ะครับก็คือความสมบูรณ์ของศีลสมาธิปัญญา แม้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วทั้งแปดข้อที่ตรงนี้ไม่ได้มีข้อหนึ่งข้อใดหายไปเลยนะครับ ยังอยู่ครบบริบูรณ์ทุกประการทั้งแปดข้อ และเพื่อเป็นการขยายความเข้าใจของคำว่าศีลสิกขาที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้ตัวกับผมเองจะขออนุญาตมาทำความเข้าใจกับคำว่าศีลสิกขาที่ตรงนี้จะเกี่ยวข้องอย่างไรกับคำว่าสุจริตสามนะครับ ที่ตรงนี้สามข้อกับคำว่าสุจริตสามจะเกี่ยวข้องโยงใยกันได้อย่างไร ก็ผมจะเล่าให้ฟังครับ สุจริตสามหรือว่าทุจริตสามจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้คือกายสุจริตวจีสุจริตแล้วก็มโนสุจริต แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตรงนี้กลายเป็นทุจริตสาม นั่นหมายถึงว่าที่ตรงนี้ก็คือกายทุจริตวจีทุจริตแล้วก็มโนทุจริต ถ้าที่ตรงนี้เป็นสุจริตสาม ที่ตรงนี้ก็คือกุศลกรรมบทสิบ แต่ถ้าที่ตรงนี้เป็นทุจริตสามก็หมายถึงว่าที่ตรงนี้ก็คืออกุศลกรรมบทสิบ ตรงนี้เป็นจุดพลิกผันที่ว่าจะสร้างให้เกิดเป็นสุจริตสามหรือว่าจะสร้างให้เป็นทุจริตสามนะครับ ถ้าที่ตรงนี้เป็นทุจริตสามเมื่อไหร่ที่ตรงนี้คือบ่อเกิดของอกุศลกรรมบทสิบ แล้วที่ตรงนี้ล่ะครับก็คือที่จะพาลงสู่อบายนะครับ ลงสู่อบายเพราะอกุศลกรรมบทสิบหรือที่เรียกว่าทุจริตสามก็ที่ตรงนี้แหละครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สร้างสุจริตสามให้เกิดขึ้นที่ตรงนี้ได้บ่อยๆเนืองๆและด้วยความสามารถของมรรคองค์แปดนะครับ ที่ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นผู้ตัดสังสารวัฏไม่ให้สุจริตสามกับทุจริตสามเกิดขึ้นอีกต่อไปที่ในอนาคต รวมทั้งวิบากของที่ตรงนี้ด้วยนะครับที่จะหมดไปสิ้นไปในที่สุดด้วยความสามารถของมรรคองค์แปด เพราะฉะนั้นเมื่อมรรคองค์แปดเกิดขึ้นที่ตรงนี้แล้ว ที่นี่จะกลายเป็นสุจริตสามได้อย่างไร ก็ผมมีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังนะครับ คำว่าสุจริตสามหรือคำว่าทุจริตสามจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ก็ผมขออนุญาตโยงใยมาทำความเข้าใจในความหมายของอาหารสี่สักนิดหนึ่งก่อนนะครับ เพราะที่ตรงนี้แหละครับก็คือจุดกำเนิดของคำว่าสุจริตสามหรือว่าทุจริตสามอย่างแท้จริงครับ อยู่ที่ตรงนี้แหละครับที่ตรงอาหารสี่นี้เอง เพราะฉะนั้นเพื่อทำความเข้าใจในความหมายของคำว่าอาหารสี่ซึ่งตัวกับผมเองจะต้องโยงใยมาถึงความหมายของศีลสิกขาซึ่งเกิดขึ้นที่ในมรรคองค์แปด ศีลสิกขาที่ในมรรคองค์แปดจะเกี่ยวโยงอย่างไรกับความหมายของอาหารสี่ที่ตรงนี้แล้วก่อให้เกิดสุจริตสามหรือว่าทุจริตสามอย่างไร กับผมจะขออนุญาตทำความเข้าใจแบบนี้ครับ ว่าโดยความหมายของอาหารสี่ที่ตรงนี้แล้วจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับก็คือรูปอาหารกับนามอาหารนะครับ ที่นี่ครับรูปอาหารแล้วที่ตรงนี้ครับคือนามอาหาร แต่ว่าถ้ามองในรูปแบบนี้ตัวกับผมเองไม่ค่อยจะเข้าใจสักเท่าไหร่ กับผมก็เลยเปลี่ยนพยัญชนะสมัยให้กลายเป็นคำว่ารูปชีวิตกับนามชีวิต รูปชีวิตกับนามชีวิตที่ตรงนี้คืออะไร ผมจะเล่าให้ฟังครับ คำว่ารูปชีวิตกับคำว่านามชีวิตจะอยู่ที่ตรงหมายเลขแปดที่ตรงนี้ครับ โดยความหมายของคำว่ารูปชีวิตก็คือส่วนที่เรียกว่าอาหารซึ่งเรากลืนกินเข้าไปแล้วก็มาหล่อเลี้ยงกรรมัชรูปอยู่ที่ตรงหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเจ็ดที่ตรงนี้ รวมกับหทัยวัตถุอีกหนึ่งรูปด้วยกันนะครับ ที่ตรงนี้จะมีหทัยวัตถุอยู่แล้วก็จะต้องถูกหล่อเลี้ยงด้วยชีวิตรูปซึ่งเรียกว่าอาหารและรูปนี่เอง นี่แหละครับคือความหมายของชีวิตรูปหรืออาหารรูปซึ่งจะต้องหล่อเลี้ยงกรรมัชรูปอยู่ที่ตรงนี้บวกกับที่ตรงนี้นะครับ หรือถ้าจะเข้าใจง่ายๆก็คือหล่อเลี้ยงปสาทรูปห้าบวกกับหทัยวัตถุอีกหนึ่งครับ ปสาทรูปห้ากับหทัยวัตถุอีกหนึ่ง ที่ตรงนี้คือจุดสำคัญที่อาหารละรูปหรือชีวิตรูปจะต้องมาหล่อเลี้ยงควบคู่กับความเป็นบุรุษหรือสตรี นี่คือความสำคัญของรูปอาหาร แล้วในส่วนสำคัญของนามอาหารนะครับ ที่ตรงนี้ก็คือชีวิตตินตริยะเจตสิกครับ ชีวิตตินตริยะเจตสิกก็คือหมายเลขหกที่ตรงนี้ละครับ ที่ตรงนี้ทั้งหมดเรียกว่าสัพพจิตตสาธารณะเจตสิกซึ่งจะต้องเกิดขึ้นร่วมกับจิตทุกๆดวง จิตทั้งหมดแปดสิบเก้าดวงจะเกิดขึ้นมาได้ต้องมีชีวิตนามหรือว่าชีวิตตินตริยะเจตสิกที่ตรงนี้หล่อเลี้ยงเข้าไว้นะครับ แล้วถามว่าหล่อเลี้ยงเพื่ออะไร คำตอบก็คือหล่อเลี้ยงให้ตัวเรามีชีวิตยาวนานเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏได้อย่างไม่รู้จักจบจักสิ้น ที่ตรงนี้ล่ะครับก็คือความหมายของชีวิตตินตริยะเจตสิกครับ